เขาอ้วนไม่จ่ายไปกันนะ
ต่อเขานะครับ
ต่อใคร
ต่อไอ้บัง
มาชมอีกคู่นะครับ เหลี่ยมนี้คือฝั่ง
เอานี่นี่นี่
ค่ายเตาปูน
ทั้งหมดเลยต่อ
ขอแก้นะครับแต่ว่าเป็น ตะกร้อสองสองนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นสะพานแพง ป่าหมานแล้วก็เซีโอ เอาครับที่ตีเตาปูนป่าโยกเตาปูนโอ้โห ฝั่งนี้ค่ายเตาปูนนะครับ ตีเล็กกับ ป่าโย่งเตาปูน ตีเล็กแลกข้ามกับป่าหมานสะพานแพงนะครับ มาชมนะครับ อาจจะข้ามขาหรือเปล่ามาชมมาชมสะพานแพง ปาติ๊กชอบใครเดี๋ยวให้ปาติ๊กวิเคราะห์ดิชอบใคร
ฝั่งนู้นข้ามฟรีฝั่งนี้ข้ามแต่ขา
เอาครับปาด เอาครับ ป่าหมานเตะโอ้ติดแต่ว่าไม่อยู่ เตะหนักนะครับเริ่มมั่นใจ
แม่เบล
โอ้เกมแรกต้องบอกว่านำไปขาดพลิกแพ้เฉยนะครับ เสียดายครับ มาชมเกมนี้คือเป็นตะกร้อสองสอง ฝั่งนี้ข้ามขาป่าหมานข้ามฟรี ลูกเสิร์ฟของเซียโอแผงฤทธิ์นะครับตอนนี้ป่าโยงเตาปูนแตกลูกเสิร์ฟ
สามรองสามรอง
เอาครับมาดู ลูกเสิร์ฟของเซียโอตะพานแพง เอาครับห้าต่อสองนะครับเสิร์ฟมาเอาครับตีเล็กเตาปูนป่าโยงเตาปูนยังไงก็ปาดแทงเข่าโอ้ลูกนี้ติดผมว่าฟุกครับจอรองเท้าบอกซวยเลย โอ้นานๆจะเกี่ยวเฮ้ยเอา โอ้อะไรครับเกิดอะไรขึ้น
อะไรขึ้นอ่ะโอ้ช่วยเลย
ขา ตีเล็กยังไงครับขา ขาครับผิดรูปหรือเปล่าขาพลิกหรือเปล่าวันนี้พี่หมอนะครับที่เหลี่ยมนครแต่แพ้น็อกครับผมบอกก่อนครับ โอ้ย จังหวะ
บ่แม่นเขายกเลิกคนในทาง
อ่าแล้วแต่นักกีฬาคุยกันนะ มันไม่เหมือนนักมวยนะแต่ก็ป๋า
เกมกีฬามันกับกีฬา
บาดเจ็บนะครับ ขาต้องบอกว่าขาหลุดหรือเปล่า
เจ้าไปเจ้าไปใส่
คงไม่ไหวแล้วครับผมว่าครับ แพ้น็อก
พักก่อนพักก่อนพักหาก่อนตั้งแต่ใหม่
แพ้น็อกครับ ฝั่งตะพานแพงชนะน็อกนะครับ
สี่หัวสี่
ป๋าหมาตะพานแพงชนะน็อกอ่าฝั่งตีเล็กเตาปูนกับ พี่โย่งเตาปูนนะครับ
เขาไม่โจย้อมไม่โจ
แพ้แพ้น็อก เห็นแต่นักมวยครับมาวันนี้มาเห็นตะกร้อแพ้น็อก เตะไม่ได้ก็คือกินเงินเดิมพันนะครับ ตามกติกาสนามใหญ่